สวัสดีครับผมวันนี้ มาพบกับ เปาตามติดชีวิตช้างครับ มา เล่นกับเสี่ยมิ่ง ดูครับ วันนี้เราจะมีลูกบอลมาให้เล่น2ลูกนะครับ ระหว่างนี้สีฟ้า ขอบคุณ FC ที่ส่งมาให้นะครับผม วันนี้เราจะให้เสี่ยมิ่งเลือกนะครับ มีสีฟ้ากับสีชมพู เสี่ยมิ่งจะเลือกเอาลูกไหนนะครับ มาดูกันครับผม
ทำอะไร เสี่ยมิ่งทำอะไร เสี่ยมิ่งทำอะไร เออเตะเข้าอีกแล้วเสี่ยมิ่งเก่งจังเลย มิ่ง มิ่งมงคลครับ เปาเอาลูกบอลมาให้เลือกจะเล่นบอลสีไหนจะเล่นลูกไหนนั่น
เร็ว
แล้ว
เอา สองลูก ไปเลือกเอาเร็วๆ
โอ้ย
เอาเล่นตัวไหน เอาเลือกไม่ถูกเลยครับ
อะไรคุณแม่
เลือกไม่ถูกเลย สีนี้นะสีนี้เลยนะ
โอ้ยคุณแม่ <laughs> อะไรคุณแม่
แม่อยากเข้ากล้องเลยดิ
คุณแม่อยากเข้ากล้องเหรอ
ลูก
สวยก่อนเร็วสวัสดีสวยก่อนเร็ว
จ้าก่อนเสียง ปะ
คุณแม่ก็อยากเล่นนะคะ
ไม่เล่นหรอกคุณแม่ แม่โตแล้ว เอาเฮ้ย เฮ้ย นู่นลูกหนึ่งสีชมพู จะเล่นสีน้ำเงิน
ไม่ผมชอบสีนี้เหรอ
เอามาสีน้ำเงินครับครับ เอา ไปเลย เลย เฮ้ย เฮ้ยมาติดทางนี้อุ้ย เดี๋ยวมาทางนี้ เดี๋ยว เอาทำอะไรเอา เอาแล้ว เดี๋ยวเอาเฮ้ย เดี๋ยว
โอ้เก่งจังเลย
สองลูกเอา
เอาเอาเอา
ดีไหมดี เอาเฮ็ดอย่างน้อยเนี่ย เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเอาเฮ้ย
ทำอะไรเสียมิ่งทำอะไร
เฮ้ย
เสียมิ่งทำอะไร
ทำอะไรเอา เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย ฮะ ทำอะไรก็
โอ้ย
ทำอะไรเนี่ยเอา เอา เอา เฮ้ยเฮ้ย นี่นั่งครับนั่งเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจ้เฮ็ดนี่อย่างวะ ถือไม้ไฟเลยเอ้ยเอาเอา เอา เอา ผมใครครับ กรอบกรอบกรอบ นี่มาลูกหนึ่งเร็วเร็ว
เตะบอลทีไรมีขาที่ห้าทุกทีค่ะ
เอาเร็ว สนุกใหญ่เลย
ไปเล่นตรงเดินแน่โอ้ยพุ่นน่ะไปเล่นหมองซ้ายพุ่นแหม่
ไปแล้วครับเอา เอา เฮ้ย จะลงนะจะลงนะจะลงนะ ไปแล้วไปแล้ว กลับมา
เก่งจังเลย
มาตรงนี้ตรงนี้ ไป ครับ พี่ ไป พี่ เอาเป็นยังไง เบิ้งเอาออกไงถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวออกให้
เหมือนเสียมิ่งจะทำเหมือน จะทำให้มันแตกใช่ไหม
เล่นนานๆหน่อยดิ ไป เฮ้ยเฮ้ย สีไหน ไปสีชมพูไป
โอ้โอ้ยตำรั้วแล้ว เตะมาเข้าโกแล้วเตะเตะเออ
เอาลูกใหม่มาลูกใหม่นี่ เอา
เออเออ เตะมาเข้าโกแล้ว เอา
ไหน
คือมาเตะแบบนี้เตะทำไม
เอารอไอ้คนมาแย่งครับรอไอ้คนมาแย่งกัน
อ้าว
โอ้ไปเลย มา เอาคนละฟังเอา
เอาไปไหนแล้ว
เอา
เตะ
ยิง
เอ้า เก่งมากเลย
เอาแล้วเดี๋ยว เปลี่ยนสีก่อน สีชมพูมา
โอ้ยแย่งบอลกับพ่อเปาสนุกมากเลยค่ะ
โอ้กี่กุงโอ
<laughs> ขี้โกงยังเลย
้
เสียมิ่งขี้โกง
กี่กุงนี่วะ
นอนทับไว้เลยเนี่ยขี้โกงมากเลย
โอ้ โอ้ กี่กุงนี่ กี่กุงโอ้
นอนทับไว้เลยค่ะ
กี่กุง กี่กุง กี่กุงกี่กุง กี่กุงกี่กุง
โอ้โอ้แย่งกันใหญ่เลยโอ้ยเสียมิ่งเก่งจังเลย
ยิง
เออเตะเข้าอีกแล้วเสียมิ่งเก่งจังเลย เหนื่อยยัง
มาแล้ว
เหนื่อยยัง ไม่ได้ถามมิ่งนะ ถามเปา <laughs> เปาเหนื่อยหรือยัง <laughs> มิ่งไม่เหนื่อยนะ
โอ้
เข้าอีกแล้ว
เข้าอีกแล้ว เอาไหม เอาบอลป่ะ ดูครับดูอยากได้บอล บอกพ่อเปาให้ดูสกิดอ่ะ ไปแล้ว
เตะแล้วแล้ว โอ้เข้าโกอีกแล้ว
เอา มิ่งมาเร็ว มิ่งมิ่ง มาแล้วมาแล้ว
เหนื่อยแล้ว
ไปไหนเนี่ย บำรุงเหรอ
เหนื่อยแล้วมิ่งเหนื่อยแล้ว
แม่วะ
<laughs> เหนื่อยแล้ว <laughs> เหนื่อยแล้ว
ไปเลย ยัง รอบอลอยู่เมื่อกี้
ใครว่าผมเหนื่อย ผมยังไม่เหนื่อยเลยครับ
ยิง โอ้ บอลครับ ไป เดี๋ยวมาเร็วจับกูให้ เร็วเร็ว จับกูให้เร็วเร็วเร็วเฮ้ย ไปแล้ว ถอยก่อน ถอย ไป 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 ไป
เอ้า
ยังไม่ยิงยังไม่ยิงยังไม่ยิง
<laughs> ทำไมไม่ให้เขาโกนอ่ะมิ่ง
ยังโอ้ โอ้ โอ้กี่โกงเนี่ยวะเบียดไปไหม เบียดไปไหม เจ้าบอลก่อน เบียดไปไหม โกงโพด โอ้เบียดไหม หากชอบคลิปนี้อย่าลืม กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย